หากใครกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะจะไปเก็บเลเวลที่ไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ ราราในหอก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 ราราจับจีบชิดจ้วงแทง จับจีบชิดจ้วงแทง โอ้โห ในเกมของ RO Origin ครับ เนี่ย World Map แผนที่นะ มันช่างกว้างใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้าง แผนที่เยอะ monster ก็เยอะ จะไปเลเวลที่ไหนดี ก็มียูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องครับ แนะนำที่เก็บเลเวล แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่ไปดูช่องเหล่านั้น แล้วก็พบว่าที่เก็บเลเวลที่เขาแนะนำนั้นคนแน่นไปหมด เพราะใครต่างก็ไปดูในช่องนะครับ แล้วก็ไปเก็บเลเวลตามที่นั้นๆ แต่ก็ยังมีที่เก็บเลเวลอื่น ๆ ที่กำลังรอเราค้นหา แล้วก็ไปฟาร์มของกันอยู่ วิธีแรกเลยครับง่ายๆในการหามอนฟาร์มนะ ให้เราดูด้านซ้ายบนครับ เป็นรูปดาบไขว้ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรายังฟาร์มได้อยู่มันจะเป็นสีเขียว แต่นี้พี่ฟาร์มหมดแล้วมันเลยเป็นสีแดง กดเข้าไปครับ จะมีคำว่าจุดฟาร์มที่แนะนำอยู่ กดเข้าไปนี่คือ monster ที่เหมาะกับเรานะครับ แล้วก็ได้ EXP ที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็ rate drop 100%ด้วย จะมีประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเลเวลน้อยกับเรามากๆเนี่ย มันจะลดลงไป 70% 80% นะครับ เขาจะแนะนำคร่าวๆ ให้เราเก็บเวลตามนี้ แต่เราสามารถลงลึกได้มากกว่านี้อีก เข้าไปที่เมนูนี้ครับ เห็นคำว่าไกด์ตรงนี้ไหมฮะ ด้านขวาบนรูปสมุดเนี่ย กดเข้าไปเลย กดคำว่าไกด์แล้วจะมีนี่ครับ รูปโดเกบิกับรูปแกะ กดเข้าไปครับ monster จะมีตารางของ monster ออกมานะครับ เป็นตัวทั้งหมดที่มีอยู่ใน patch ปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับ วิธีหาง่ายๆเลย อันดับแรกมาดูเรื่องของความต่างเลเวลก่อนแล้วกัน เพื่อทำความเข้าใจครับ ยกตัวอย่างสั้นๆ เราไปที่ตัวไหนก็ได้นะครับ ไปที่คำว่า drop จากนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายคำถามขึ้นตรงท้ายตรงนี้ฮะ ขวาล่างเนี่ยเห็นไหม ให้กดเข้าไปครับ question mark มาปั๊บมันจะเป็นตารางเลเวลเลยฮะ ถ้าเกิดเราเจอ monster ที่มีเลเวลสูงกว่าเราเนี่ย หากสูงกว่าเรา 1-5 เลเวล เราจะได้ EXP นะ 110% แล้วก็ rate drop เนี่ย 110% เช่นกัน แต่ถ้าเกิด monster นั้นเลเวลสูงมากกว่าเรามากๆ อย่าง 16 เลเวลขึ้นไปเนี่ย เราจะได้ EXP แค่ 30%และเมื่อ monster เลเวลต่ำกว่าเลเวลของเรานะครับ ตั้งแต่ 5 เลเวลเนี่ย 0-5 เลเวล เราจะได้ EXP อยู่ 100%นั่นหมายความว่าสมมติว่าเราฟาร์ม monster เลเวล 70 เราจะฟาร์มเจ้าตัวนี้ได้ถึงประมาณเลเวล 75 ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่เมื่อเลเวลเรามากกว่า monster ตัวนั้นไปเรื่อยๆ สูงสุดเนี่ย 16 เลเวลบวก เราจะฟาร์มตัวนั้นได้แค่ EXP 30% เท่านั้น พี่เลเวล 71 ใช่ไหมครับ พี่ก็ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล 66 จนถึงเลเวล 86 นี่ฮะ คือสิ่งที่พี่ฟาร์มได้และได้ EXP 100% บวกๆนะครับ ก็มาดูกันว่า monster ตัวไหนที่เหมาะสมกับเรา เราก็เลื่อนเลย เขาจะแบ่งหมวดหมู่นะทีละ 20 เลเวลเนี่ย ให้เราเลื่อนหาไปครับ อ่ะ น่าจะล็อกนี้แหละ เลเวล 61 ถึง 80 ก็มาเลื่อนดูครับ ว่าตัวไหนน่าตีบ้าง ในการที่จะเลือกตัวที่เราตีอันดับแรกต้องดูธาตุตรงนี้ด้วยฮะเขาจะมีบอกบทนะอย่างว่าซีรอมเนี่ยเลเวล66ใช่ไหมครับเป็นฝั่งอะไรเป็นกึ่งมนุษย์นะครับเป็นเผ่ากึ่งมนุษย์เป็นธาตุไฟ ขนาดปานกลางเวลาไปตี monster เหล่านี้ที่เราต้องทำก็คือต้องชนะธาตุมัน นะเราจะตีแรงขึ้นก็คือสมมุติว่าเราเป็น knight เราก็ต้องไปซื้อใบเคลือบธาตุหรือว่าเป็นนักธนูก็ไปซื้อธนูที่เป็นธาตุน้ำมายิงมันนะจะยิงแรงขึ้นก็เปลืองทรัพยากรในการปั๊ม mana เปลืองทรัพยากรในการอัพเลือดน้อยลงนะครับเวลาโดนมันตีและเป็น monster ขนาดกลางก็อาจจะใช้คนเหมือง <laughs> ซึ่งหายากจัดนะกึ่งมนุษย์ก็ใช้ไฮด้าโอ้โหแต่ละใบกีกี้นะแต่ว่าตัวอื่นก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกช็อปนะครับให้เราเลือกดูว่า ธาตุไหนที่เราชนะทางบ้างในส่วนของขนาดเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะอย่างขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เพราะว่าอาวุธที่เราใช้อะครับมันจะส่งผลต่อ monster แต่ละขนาดแตกต่างกันด้วยมาที่หอกนะครับอย่างคาโดจะมีรูปดาบอยู่ด้านหลังชื่อนะครับกดเข้าไปเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าอาวุธประเภทไหนตี monster ขนาดไหนแรงตี monster ขนาดไหนน้อยนะครับอย่างหอกของเราครับเป็น spear เนี่ยตีขนาดเล็กขนาดกลาง 75% ตีขนาดใหญ่ได้ 100% ครับของ wizard นะคทาเนี่ยจะเข้าทุกขนาดเลย 100% หมดครับนักธนูจะเหมาะกับตีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางส่วนตีขนาดใหญ่จะโดนแค่ 75% ครับเช่นเดียวกับแอสนะแอสเนี่ยตีขนาดเล็ก 75 ตี 100% ที่ขนาดกลางแล้วก็ตี 75% ที่ขนาดใหญ่นะครับเพื่อใช้กาตาแต่ว่าถ้าเกิดบางตัวเนี่ยเลือดมันน้อยจริงๆนะอย่างเลือดแค่ 40,000 อะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้ธาตุธรรมดาในการตีเขาก็ได้นะไม่ต้องไปชนะธาตุอะไรขนาดนั้นเอาแบบเล่นสบายๆชิวๆเรื่อยๆก็ได้ครับจุดแรกเนี่ยดูตรงธาตุตรงนี้ครับจากธาตุเผ่าหรือว่าขนาดที่เราชนะทางที่เราควรจะมาเก็บเลเวลแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของอุปกรณ์ drop ต่างๆนะครับว่าเหมาะสม คุ้มค่ากับการเก็บเลเวลหรือเปล่าหรือว่าบางคนอยากล่าเพื่อหาการ์ดเอาการ์ดอะไรดีพี่การ์ดดีๆโหดๆเนี่ยผมอยากไปล่าการ์ดมาบ้าง มันโอกาส drop โคตรน้อยจะบอกให้ โอกาส drop แทบไม่มีครับอันดับแรกเลยอยากรู้ว่าล่าการ์ดไหนดีให้เรามาที่ trade ครับมาดูที่ตลาดแล้วเข้าหมวดการ์ดแล้วก็เลื่อนหาเลยครับการ์ดไหนราคาสูงนั่นแหละคือการ์ดที่เราควรจะ drop มาให้ได้เพราะว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ในการ drop แต่ละการ์ดมันเท่ากันใช่ไหมเราก็ไปเลือกการ์ดที่มันราคาแพงๆสูงๆไว้เลยนะครับอย่างการ์ดกิ้งก่าก็ควรการ์ดแจ็คก็ดีเหมือนกันนะครับราคา 40,000 ถ้า drop มาก็รวยไม่รู้ตัวเหมือนกันสมมติว่าเราจะไปแจ็คเราก็ไปหัวข้อเดิมเลยแล้วก็หาเจ้าแจ็คครับก็อยู่ในหมวดเลเวล 61-80 นั่นแหละเจอแล้วเจ้าแจ็คเป็นธาตุไฟ ขนาดปานกลางนะครับแล้วก็เราต้องเอาแบบหอกน้ำไปใช้หรือว่าธนูน้ำไปใช้ครับของ drop แจ็คก็มีประมาณนี้นะครับ fire damage นะสิ่งสำคัญที่พี่อยากให้ทุกคนดูก็คือเรื่องของเครื่องประดับ accessory ด้วยบางทีเครื่องประดับจากบอสมันดีก็จริงครับแต่โอกาสที่เราได้มันจะน้อยมากนะฮะสองรูแบบนั้นเนี่ยเราจะมีของให้ drop ครับเป็นเครื่องประดับรูเดียวนะฮะรูเดียวต่างๆเนี่ย drop ในมอนธรรมดาสามารถเอามาใช้ก่อนได้นะอยากได้เครื่องประดับไหนมาใช้ก็ลองเลื่อนหามอนดูแล้วก็ไป drop ได้เลยครับนอกจากนั้นเนี่ยมอนที่เราตีนะครับเขาจะมีความคืบหน้าในการ drop การ์ดนะเราตีบ่อยๆมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเมื่อครบ 100% เมื่อไหร่การ์ดนี้จะ drop ทันทีนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นตอนที่เราใช้ตัวฟาร์มเท่านั้น ตัวฟาร์ม 150 นาทีเนี่ยมันถึงจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้เพราะฉะนั้นแต่ละวันแสดงว่าเรามีเวลาจำกัด ในการทำเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นๆนะต้องคิดดีๆว่าจะลงตัวไหนเมื่อเราเลือกจุดฟาร์มกันได้แล้วนะครับเจอ monster ที่เราต้องการฟาร์มเนี่ยเราก็ไปลุยกันได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันโหดเกินไปพี่ก็แนะนำว่าให้หาตี้ไปและการที่มีตี้ในการเก็บเลเวลเนี่ยจะทำให้เลเวลเราขึ้นไวด้วยนะจะให้ดูตรงนี้ครับนี่คือปาร์ตี้นะสมมติว่ามี5คนครับ EXP ที่เราได้ในการเก็บเลเวลมันจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกเราดูตรงปุ่มตรงนี้ครับขวาล่างเนี่ยคำว่า EXP กดไปเลยมันจะมีบอกครับโบนัส EXP ถ้าเกิดมีปาร์ตี้นะตั้งแต่2คนขึ้นไปจะได้โบนัส job แล้วก็ base เนี่ย 20% แต่ถ้าเกิดว่าทีมมี5คนครับจะได้ job แล้วก็ EXP เนี่ยประมาณ 50% เลยที่บวกขึ้นมาต่อการฆ่ามอน1ครั้งนะนั่นหมายความว่าการตี้จะทำให้เราเก็บเลเวลไวมากยิ่งขึ้นครับและการเก็บเลเวลแบบเป็นตี้เนี่ยก็แน่นอนว่าไม่ใช่ยืนดูดอย่างเดียวนะต้องแยกกันฟาร์มคนละจุดอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ายืนคนเดียวไม่ไหวไปมอนโหดเนี่ยก็สามารถมายืนคู่ตี้กันได้นะได้แต่ว่าได้น้อยกว่าเดิมนิดเดียวเท่านั้นนะครับการฟาร์มแบบเป็นตี้ก็ส่วนสำคัญพี่จะไม่บอกนะคลิปนี้จุดฟาร์มไหนที่ควรฟาร์มพี่จะไม่บอกครับแต่ให้คนดูนั้นวิเคราะห์เอาเองจาก guidebook ที่เรามีอยู่ว่าเราอยากได้การ์ดอะไรนะเราอยาก drop ของอะไรนะครับนี่คือความท้าทายความสนุกของเกมนี้ครับไม่เล่นตามใครเราคิดเองแล้วก็ไปล่ามอนเองนะสร้างความสนุกให้ตัวเองและเมื่อเราลองเล่นมันจะได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็เพลิดเพลินกับเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าจะได้อะไรกับคลิปนี้มากขึ้นนะจุดเก็บเลเวลต่างๆครับนะเชิญไปดูกันได้เลยนะครับอยากเห็นคลิปอะไรอยากดูคลิปแบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์และก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้สมควรแก่เวลาลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายไหนหอก จ้วงจับจีบชิดจ้วงแทง จับจีบชิดจ้วงแทง